ขนหนึ่งเส้นบนฟากฟ้า สปิริตของนักรบผู้ถ่อมตน เรื่องเล่าต่อไปนี้ เป็นการผสานจังหวะสารคดี กับลีลานิยายแฟนตาซีย้อนยุค เพื่อบันทึกปรากฏการณ์เพียงชั่วพริบตา ซึ่งพลิกนิยามคำว่า ชัยชนะ ทั่วสามโลก ชั่วพริบตาที่ขนนกสีทองเพียงหนึ่งเส้น ร่วงหล่นกลางอากาศ และทำให้แม้แต่มหาเทพ ยังต้องก้มศีรษะให้กับความหมายของคำว่า ให้เกียรติ บนขอบฟ้าตะวันออก ซึ่งเมฆย้อมสีแดงคล้ายเหล็กละลาย มีนกศักดิ์สิทธิ์องค์หนึ่ง ปักหลักอยู่ยอดเขาไกลลาด แผ่ปีกกว้างเท่ายอดไม้พันต้น เมื่อกระพือเบาๆก็ปลุกให้ลมฤดูร้อนกลายเป็นพายุ พญาครุฑโอรสแห่งกัสยปมุนี และนางวินตา กำลังกำหนดสัจจะต่อหน้าดวงสุริยัน เมื่อแสงนี้อัสดง แม่ของเราจะยังเป็นไทหรือไม่ ขึ้นอยู่กับน้ำอมฤตเท่านั้น เหตุแห่งคำมั่นนี้ ย้อนกลับไปยังวันเดิมพันอันขมขื่น นางวินตา แพ้พนันนางกะทรู พี่สาวร่วมอุทร ถูกจองจำเป็นทาส ข้อตกลงชี้ชัดว่า ถ้าหากบุตรของวินตานำน้ำอมฤตกลับมาได้ ย่อมปลดโซ่ตรวนได้ทันที นับแต่นั้น สกุลเทพผู้ยิ่งใหญ่ก็ฝึกฝนร่างกาย ฝึกจิต และฝึกปัญญา ก่อนจะปีกได้ข้าง แข็งราวแผ่นศิลา กรงเล็บแกร่งดุจเพชร สายตาแหลมคมเจาะกลางเมฆหมื่นชั้น ก่อนจะประกาศออกเดินทางสู่เทวโลก อันเป็นเขตหวงแหนที่สุดของจักรวาล เมื่อครุฑเตะพื้นครั้งแรก แผ่นดินทั่วชมพูทวีปกระพือราวท้องน้ำถูกหวด ต้นสาละเอนไหว ภูผาแตกเป็นรอยแยก ผู้คนจำนวนไม่น้อยกราบลงด้วยความยำเกรง โดยไม่รู้แม้กระทั่งเหตุผล ตลอดการบินขึ้นสู่พโยม พญาครุฑทะลุเมฆหมื่นชั้น ผ่านวงแหวนฝุ่นดาว ข้ามทะเลเพลิงสุริยัน กระทั่งบรรลุรอยต่อแดนสวรรค์ ซึ่งจัดวางอาณัติสัญญาณป้องกันชั้นสูงสุด ชั่วเสี้ยวขณะนั้นเอง เสียงกลองสดายุประจักษ์ชัยก็กระหึ่มทั่วเทวโลก นั่นคือสัญญาณเตือนภัยสูงสุดของเหล่าเทวดา กลางกลุ่มเมฆคลามที่ขึงตัวเหมือนหลังคาเหล็ก ปรากฏพระอินทร์ทรงประทับคดสารเอราวัณสามเศียร มือขวากุมวัชระเพชรเจ็ดแฉก ที่เคยฟาดปีศาจมานับไม่ถ้วน ลำแสงสายฟ้าแตกแขนงพันแสนสาย ห้อมล้อมองค์เทพเจ้าผู้พิทักษ์สวรรค์ ผู้ใดบังอาจก้าวล่วงแดนทิพย์ พระสุรเสียงสะท้อนคล้ายสายฟ้าสะท้านเขา เราคือครุฑ โอรสวินตา มาขอสิ่งหนึ่งเพื่อนำอิสรภาพคืนแก่มารดา เสียงครุฑต่ำทว่าแน่วแน่ น้ำอมฤตมิใช่สิ่งใครจะครอบครองตามอำเภอใจ เข้ามาจงพิสูจน์ฤทธิ์ วิหารเมฆพลันเปิดทางสู่สมรภูมิอากาศขนาดมหึมา พายุสายฟ้าซัดกระหน่ำ จักรวาลเริ่มดังก้องราวกลองศึก
วินาทีก่อนชะตากรรม เมื่อพระอินทร์ยกวัชระขึ้นสูง เวลาราวกับหยุดนิ่ง ทุกสิ่งในจักรวาลเงียบกริบ แม้แต่เสียงลมก็หายไป ดวงดาวทั้งปวงหยุดหมุน นกในอากาศแขวนลอยนิ่งกลางท้องฟ้า เหมือนโลกกำลังกลั้นหายใจรอดูผลลัพธ์ ครุฑรู้สึกได้ถึงสายตาของเทพเจ้าหมื่นองค์ที่จ้องมองจากทุกทิศทาง บางองค์ลุกขึ้นยืนจากบัลลังก์ บางองค์กุมมือแน่น บางองค์แม้แต่หายใจก็ไม่กล้า เพราะทุกคนรู้ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วินาทีนี้ จะเปลี่ยนประวัติศาสตร์ของสามโลก วัชระในพระหัตถ์อินทร์เริ่มสั่นสะเทือน แสงสีฟ้าระเบิดออกมาจนตาไม่อาจมองเห็น เสียงหวีดร้องเหมือนเหล็กถูกฉีกขาด พลังงานที่ถูกอัดแน่นในอาวุธศักดิ์สิทธิ์นี้ มากพอที่จะทำลายดวงดาวได้ทั้งดวง นี่คือพลังที่เคยฟาดปีศาจอสูรนับพัน พระอินทร์ทรงคิดในใจ หากครุฑต้านทานไม่ได้ เขาจะต้องยอมรับว่าไม่สมควรได้รับน้ำอมฤต แต่ในใจลึกๆ พระองค์ก็รู้ว่า หากวัชระทำอันตรายครุฑได้จริง นั่นหมายความว่าครุฑไม่ใช่เทพเดรัจฉานอย่างที่คิด แต่เป็นเพียงสัตว์ธรรมดาที่มีพลังมากเท่านั้น ช่วงเวลาแห่งการเผชิญหน้า ครุฑมองตรงไปที่วัชระ ไม่มีความกลัวในดวงตา แต่มีความเศร้าโศกเล็กน้อย เพราะรู้ว่าตนจะต้องทำให้พระอินทร์ผิดหวัง ไม่ใช่เพราะตนอ่อนแอ แต่เพราะตนแข็งแกร่งเกินไป หากข้าแสดงพลังที่แท้จริง พระอินทร์จะสูญเสียเกียรติต่อหน้าเทพเจ้าทั้งหลาย ครุฑคิด แต่หากข้าไม่แสดงอะไรเลย พระองค์ก็จะไม่เชื่อว่าวัชระมีพลัง ความขัดแย้งในใจครุฑถึงจุดสูงสุด เขาต้องเลือกระหว่างการแสดงความแข็งแกร่งที่แท้จริง กับการรักษาศักดิ์ศรีของคู่ต่อสู้ ไป พระอินทร์ทรงเหวี่ยงวัชระด้วยพลังเต็มที่ วัชระพุ่งออกไปเหมือนดาวตกที่เผาผลาญทุกสิ่ง ทิ้งร่องรอยแสงสีฟ้าที่ร้อนจนอากาศระเหยเป็นไอ เสียงแหลมดังสนั่นจนภูเขาในโลกมนุษย์สั่นสะเทือน ทะเลทั้งเจ็ดมีคลื่นสูงเป็นร้อยศอก เทพเจ้าทั้งหลายต่างยืนขึ้น บางองค์ปิดตาไม่อยากดู บางองค์กุมมือจนเล็บฝังเนื้อ เพราะรู้ว่าหากครุฑตาย สงครามระหว่างโลกมนุษย์กับเทวโลกจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ เสียงระเบิดดังสนั่นไปทั่วทั้งสามโลก แสงสีขาวจ้าปะทุออกมาจนไม่มีใครมองเห็นอะไร คลื่นกระแทกกระจายออกไปเป็นวงกลม ทำให้เมฆหมื่นชั้นแตกกระจาย ดวงดาวที่อยู่ไกลๆสั่นไหวจนเปลี่ยนวงโคจร เทพเจ้าทั้งหลายกลั้นหายใจ รอให้แสงจางลงเพื่อดูผลลัพธ์ ใจเต้นแรงจนเกือบจะระเบิด
ความเงียบที่น่าสะพรึงกลัว เมื่อแสงจางลง ความเงียบที่น่าสะพรึงกลัวปกคลุมท้องฟ้า ไม่มีเสียงใดๆ แม้แต่เสียงลมหายใจ ทุกคนจ้องมองไปที่จุดที่วัชระกระทบ แล้วพวกเขาก็เห็น ครุฑยืนอยู่ตรงนั้น ไม่มีรอยขีดข่วนแม้แต่น้อย แสงสีทองจากร่างกายยังคงส่องสว่างเหมือนเดิม ปีกทั้งสองข้างกางออกเต็มที่ ดวงตาใสวาวมองพระอินทร์ด้วยความเคารพ เป็นไปไม่ได้ เสียงตะโกนของเทพเจ้าองค์หนึ่งดังขึ้น วัชระไม่สามารถทำอันตรายเขาได้เลย อีกองค์ร้องออกมาด้วยความตกใจ ความตระหนักของพระอินทร์ พระอินทร์ทรงตกใจมากที่สุด พระหัตถ์สั่นเทา เพราะทรงรู้ดีว่า วัชระที่พระองค์เพิ่งปล่อยไปนั้น มีพลังมากพอที่จะทำลายภูเขาให้แตกเป็นเสี่ยงๆ เขาไม่ใช่สัตว์ธรรมดา พระองค์ทรงคิด เขาคือเทพเดรัจฉานที่แท้จริง
แต่สิ่งที่ทำให้พระอินทร์ตกใจมากกว่านั้นก็คือ สายตาของครุฑ ไม่มีความยิ่งโยง ไม่มีการดูถูก มีเพียงความเคารพและความเข้าใจ ช่วงเวลาแห่งการตัดสินใจ ครุฑมองพระอินทร์นานหลายวินาที ในใจกำลังต่อสู้กับตัวเอง ข้าควรทำอย่างไร เขาคิด หากข้าไม่ทำอะไร พระอินทร์จะรู้สึกอับอาย แต่หากข้าแสดงว่าได้รับบาดเจ็บ นั่นก็เป็นการโกหก แล้วครุฑก็นึกถึงคำสอนของมารดา ลูกเอ๋ย ความแข็งแกร่งที่แท้จริงไม่ใช่การแสดงพลัง แต่เป็นการรู้จักใช้พลังอย่างเหมาะสม การกระทำที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ ครุฑยิ้มเบาๆ แล้วเอื้อมปีกขวาขึ้นมา เขาเลือกขนเส้นหนึ่งที่สวยที่สุด เปล่งแสงทองอร่าม แล้วค่อยๆดึงออกมา ฟึบ ขนเส้นนั้นหลุดออกมา ลอยคว้างช้าๆกลางอากาศ เปล่งแสงเหมือนดาวเคราะห์เกิดใหม่ ทุกสายตาจับจ้องมองขนเส้นเดียวนั้น เทพเจ้าทั้งหลายเงียบกริบ เพราะเข้าใจทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น ครุฑไม่ได้รับบาดเจ็บจริง แต่เขาเลือกที่จะแสร้งทำเป็นได้รับผลกระทบ เพื่อรักษาเกียรติของวัชระและพระอินทร์ ช่วงเวลาแห่งความซาบซึ้ง พระอินทร์ทรงเข้าใจทันทีความหมายของการกระทำนี้ พระเนตรของพระองค์เริ่มชื้น เพราะไม่เคยมีใครทำเพื่อพระองค์แบบนี้มาก่อน เขาสามารถทำลายข้าได้อย่างง่ายดาย แต่เขากลับเลือกที่จะให้เกียรติข้า นี่คือนักรบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ข้าเคยพบ ขนสีทองลอยมาถึงพระหัตถ์ของพระอินทร์ พระองค์รับไว้ด้วยความระมัดระวัง เหมือนรับสมบัติล้ำค่าที่สุดในจักรวาล ข้าเข้าใจแล้ว พระอินทร์ทรงกล่าวด้วยพระสุรเสียงที่เต็มไปด้วยความซาบซึ้ง เจ้าคือนักรบที่แท้จริง ไม่ใช่เพราะพลัง แต่เพราะหัวใจ ความตึงเครียดที่สะสมมานานหลายชั่วโมงจึงคลี่คลายลง แต่ทิ้งความประทับใจที่จะอยู่ในใจของทุกคนตลอดไป การกระทำเพียงชั่วพริบตานี้ ได้เปลี่ยนความหมายของคำว่า ชัยชนะไปตลอดกาล และสร้างตำนานแห่งความถ่อมตนที่จะถูกขานขนานสืบต่อไป
ภายหลังศึกสงบ ท้องฟ้าเปิดเป็นสีเงินเย็นตา เสียงสายลมแผ่วดังบทสวดสดุดี พระอินทร์ผายพระหัตถ์เปิดทางสู่พระไตรภพจุฬามณี อันเป็นคลังอมฤตแห่งสวรรค์ และยื่นเงื่อนไขใหม่ เพียงพิสูจน์น้ำใจ ไม่ต้องผ่านคมอาวุธอีก ข้าจะส่งสารถวายต่อพระนารายณ์ให้พิจารณา ครุฑก้มเศียรตามธรรมเนียบนักรบผู้ถ่อมตน มิได้ประกาศชัยชนะแต่อย่างใด เมื่อเสด็จถึงเทวสำนักพระนารายณ์ เรื่องราวสานต่อจนกลายเป็นมหาศึกแห่งความเท่าเทียม แต่นั่นเป็นเรื่องเล่ายาวไกลต่างหาก สิ่งสำคัญณจุดนี้คือ ขนเส้นเดียวได้ทำให้โลกสวรรค์ยอมรับว่า อำนาจอาจยิ่งใหญ่ด้วยกำลัง แต่ความยิ่งใหญ่ถาวรเกิดจากเมตตา และการรู้จักเห็นค่าของผู้อื่น กาลเวลาผ่านไป ขนนกสีทองเส้นนั้นถูกเก็บรักษาณคลังวิมานพระอินทร์ ก่อนจะอัญเชิญไปประดิษฐานในศาสนสมบัติโบราณสืบมาจนปัจจุบัน ตำราเทวปกรณัมบันทึกสั้นๆ ไว้ว่า ขนครุฑหนึ่งเส้น ให้ศักดิ์ศรีแด่คู่ต่อสู้มากกว่าชัยชนะพันครา นักปราชญ์รุ่นหลังตีความว่า นักรบที่แท้ต้องครองใจได้เท่าครองศาสตรา ผู้มีพลังเหนือย่อมใช้น้อยกว่าที่มี การเคารพผู้อื่นคือเกราะชั้นเลิศสำหรับเกียรติของตน จิตวิญญาณนี้ทะลุยุคสมัย เอื้อนเอ่ยเตือนใจมนุษย์ทุกผู้ว่า คนกล้าไม่หยามผู้อื่น ขณะที่คนอ่อนแอจึงต้องข่ม และนี่คือบทเรียนอมตะ ซึ่งขนเส้นเดียวของพญาครุฑได้จารึกไว้กลางฟ้า เมื่อครั้งดาวทั้งปวงยังหยุดหายใจ